สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้ Rung Tips ก็มีเมนูง่ายๆมาฝากทุกคนอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้ Rung Tips จะทำแกงกะหรี่หมูไข่เจียวค่ะ แกงกะหรี่หมูไข่เจียวก็เป็นเมนูอาหารที่มีรสชาติอร่อยนะคะ แล้วก็วิธีการทำก็ไม่ยุ่งยากค่ะ เดี๋ยวเรามาดูส่วนผสมและขั้นตอนในการทำกันเลยนะคะ อันดับแรกเราก็จะมาเตรียมหั่นผักกันก่อนนะคะ เราจะหั่นมันฝรั่งในลักษณะของสี่เหลี่ยมเต๋านะคะ หั่นแครอทเป็นชิ้นสี่เหลี่ยมเต๋าเช่นเดียวกันค่ะ หอมหัวใหญ่เราก็จะหั่นเป็นชิ้นสี่เหลี่ยมเช่นเดียวกันนะคะ เราหั่นหมูเป็นชิ้นเต๋าเช่นเดียวกันนะคะ นำกระทะตั้งไฟแล้วเราก็ใส่น้ำมันลงไปนะคะ เราจะทำการผัดส่วนผสมของเราก่อนค่ะ อันดับแรกเนี่ยเราจะผัดหอมใหญ่ก่อนนะคะ เราจะผัดหอมใหญ่ให้มีกลิ่นหอมเลยค่ะ พอหอมใหญ่นิ่มแล้วนะคะ เราก็จะใส่หมูลงผัดค่ะ พอหมูเริ่มสุกนะคะ เราก็จะใส่แครอทกับมันฝรั่งค่ะ หลังจากนั้นเราก็จะเติมน้ำลงไปค่ะ เติมเกลือป่นลงไปนะคะ พริกไทยผงค่ะ พอน้ำเดือดนะคะ เราก็จะใส่เครื่องแกงลงไปนะคะ เราจะใช้เครื่องแกงทั้ง2ก้อนเลยนะคะ ถ้าทำในปริมาณที่ลดลงก็ใช้ก้อนเดียวค่ะ ละลายเครื่องแกงกับน้ำให้เข้ากันนะคะ พอเครื่องแกงละลายดีแล้วนะคะ เราก็จะเคี่ยวไฟอ่อนๆนะคะ ในขณะที่เราเคี่ยวนะคะ เราก็เปิดคนเป็นระยะระยะนะคะ ไม่งั้นตรงก้นกระทะเนี่ยมันจะไหม้ติดกระทะนะคะ เราจะเคี่ยวประมาณ 15 นาทีนะคะ หรือว่าจนกระทั่งหมู แครอทแล้วก็มันฝรั่งสุกนะคะ ตอนนี้แกงกะหรี่ของเราก็สุกแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะมาตักเสิร์ฟพร้อมกับไข่เจียวค่ะ ใครที่ยังไม่ได้กดติดตามฝากกดติดตามด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมเลือกการแจ้งเตือนสั่นกระดิ่งด้วยค่ะ เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปนะคะ และถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยค่ะ แกงกะหรี่หมูไข่เจียวก็พร้อมเสิร์ฟแล้วนะคะ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมค่ะ และพบกันใหม่ในวิดีโอต่อไปนะคะ